กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกม Identity V และลายเกมเศรษฐีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเศรษฐีหรืออีกชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่าเกมโง่เปอร์เซ็นต์ส้นตีน <laughs> โอเคครับนะ เดี๋ยวเหมือนว่าทางเกมเหมือนเขาไม่ได้อัปเดตมาทีเหรอ อ่าใช่มันผมเข้าเกมแล้วออกใหม่หลายรอบแล้วนะ มันยังขึ้นแบบเนี้ยหรือว่าต้องไปอัพที่หน้า Play Store นะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงนั้นเนาะ เอ่อเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ความสามารถก่อนเนาะ รู้สึกแต่ว่าแพ็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอัตราการสุ่มกันก่อนเนาะ ก็อะเดะเอ๋แต่ว่าแพ็กสุ่มซื้อได้แล้วนะ เออเนี่ย เนี่ยนี่แพ็กสุ่มซื้อได้แล้วนะ เออ มีแมวง่วง มีแมวหลับ มีแมวสนุกสนาน มีแมวพ่อมด <laughs> เดี๋ยวลองกดสุ่มดูดิ โอ้โห แค่นี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วว่ามันล็อกอะไรนะ <laughs> ดูกับตาก็น่าจะรู้แล้วแหละ โอเคครับ มาดูที่ความสามารถก่อนนะครับ ความสามารถแรกนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันขึ้นก่อน ความสามารถแรกก็จะเป็น เอ่อ เมื่อทอยเต๋านะครับ ชาร์จ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จนะครับเนาะ เออ แล้วก็เมื่อ เมื่อครบสะสมครบ สี่ อันนะครับนะ มันจะทำการยิงดาวตกไปยังพื้นที่แบบสุ่มนะครับ ไปที่ฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มนะครับนะ ก็คือความสามารถของจูนี่จูน่านั่นเองนะครับเนาะ โดยเมื่อดาวตกถูกยิงไปยังเมืองฝั่งตรงข้ามแล้ว ถ้าเป็นแลนด์มาร์คจะป้ายสีสอง turn แต่ถ้าเป็น เอ่อ เมืองปกติหรือเกาะอะไรแบบนี้จะถูกทำลายทิ้งนะครับนะ แล้วก็ความสามารถที่สองนะครับเนาะ เมื่อทอยเบิลเจ็ดสิบห้า รับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์แลนด์มาร์คและหรือการละเว้นจุดที่ไปถึงก็คือเมื่อเราเบิ้ล เราทอยเบิ้ลแล้ว skill นี้ติดนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ของเราจะอัปเกรดไปแลนด์มาร์คอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นฝ่ายพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ จะยกเลิกค่าผ่านทางนั่นเองนะครับนะ โอเคเนาะ แล้วก็ความสามารถอีกอันหนึ่งนะครับเนาะ เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อฉันตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งน้ำแข็งในหนึ่งพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้นั่นเองนะครับเนาะ คล้ายๆกับความสามารถของเลอบังไหม ไอซ์เลอบังอ่ะ เออ เพราะว่าน้ำ โดยมันเหมือนมันเขียนว่าอยู่ที่ใกล้ๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะ แต่มันบอกใกล้ๆก็คือช่องที่อยู่ใกล้กับเราที่สุดนั่นเองเนาะ อืม น้ำแข็งก็คือ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไปทอยตกเมืองบริเวณน้ำแข็งนะครับนะ เต่ามันจะถูกทำลายสอง turn นะครับ แล้วก็จะไม่สามารถก่อสร้างได้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรานะครับ ถ้าหมายถึงเรานะครับนะ ไปตกพื้นที่น้ำแข็งนะครับนะ มันจะทำการอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คของเราทันทีนะครับนะ แค่นั้นแหละเนาะ อืม แล้วก็ไอเอฟเฟกต์ก่อสร้างทางไกลก่อสร้างอัตโนมัติจะไม่สามารถไปติดบริเวณนั้นได้นะครับนะ โอเคครับเนาะ มาดูความสามารถที่สี่นะครับเนาะ เพิ่มการทอยเบิ้ลสามสามนะครับเนาะ และเมื่อเราทอยเบิ้ลสามครั้งในหนึ่ง turn นะครับนะ เอ้ย เออสามครั้ง เมื่อเราทอยเบิลสามครั้งนะครับนะ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปไหนก็ได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับเนาะ ก็คือเมื่อเราเมื่อใน turn ของฉันไปตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามก็คือใน turn ของเราถ้าเราไปตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับ รับ คูปอง ยกเลิกค่าผ่านทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็คือเมื่อเราไปตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามใน turn ของเราโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับคูปองยกเลิกค่าผ่านทาง หนึ่งร้อย ก็คือไอ้ที่เป็นยกเลิกค่าผ่านทาง หนึ่งร้อย นั่นแหละไม่ใช่การนางฟ้านะแต่เป็นไอ้ที่ว่ายกเลิกค่าผ่านทาง หนึ่งร้อย อ่ะเออมันจะไม่โดนตัดนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆ คือเราได้การ์ดมานั่นเองนะคือมัน จะพูดว่ายังไงอ่ะ อ่าก็คือเหมือนเราไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมเราได้การ์ดนี้มาแล้วก็ใช้นะครับซึ่งไอ้การ์ดยกเลิกค่าผ่านทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่สามารถตัดได้นะครับเนาะออฟตัดการ์ดเนี่ยมันจะตัดเฉพาะการ์ดนางฟ้านะ โอเคครับประมาณนี้นะครับนะ มันขึ้น new อ่ะเออน่ามาเป็นกุญแจเหรอ โอเคครับมาแล้วนี่ไงอ๋อ นี่ไงครับนะอ่าเอาเอามาจริงๆด้วยอะไรนะจูนี่จูน่าเนาะผมว่าแล้วต้องเอามา แล้วก็มีชิเอลด้วยนะครับนะก็วิธีการตามหานะเก็บแมวหนุกหนานะเก็บแมวง่วงแล้วก็เก็บแมวหลับนะครับเนาะอย่างละสองชิ้นเพื่อมาแลกเป็น S พ่อมดนะครับเนาะแมวพ่อมดโดย S สามอันสามารถแลกเป็นทางด้านชิเอลได้แล้วก็ S สี่อันแลกเป็นทางด้านของสวีทชิเอลเนาะแล้วก็ จูนี่จูน่านั่นเองนะครับเนาะก็คือ S สี่อันเนี่ยสามารถ แลกสวีทชิเอลหรือจูนี่หรือจูน่านั่นเองนะครับนะส่วน S ห้าอันเนี่ยสามารถแลกเป็นทางด้านของ อี โว อารอน นะครับนะ แล้วก็เมื่อเราอัปเกรด เมื่อเรา เมื่อเราอัปเกรดถึงอัปเกรด อี โว อารอน ใน ให้ที่ถึงเวลสูงสุดในอีเวนต์เนี่ยจะได้รับ buff รองเท้านินจาด้วยนะครับเนาะแล้วก็เอ่อเว้นการเล่นนะครับนะอืม เมื่อเราเล่นแผนที่สเก็ตมาก็จะได้เอ่อพวกนี้มานะครับเนาะอืม โดยจะได้เล่นจากการแผนที่เซิร์ฟสเก็ตหนึ่งครั้งนะน่าจะเป็นวันละครั้งนะผมคิดว่านะ อ่าใช่นี่ไงเจ็ดถึงสิบสี่ก็เจ็ดวันพอดีวันละอันก็ครบพอดีเจ็ดอันได้ห้าร้อยเพชรเนาะ แล้วก็มีเอ่อแพ็กการ์ดสุดฮิตด้วยนะครับเนาะแล้วก็จี้สุดฮิตนะครับนะอืม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับนะ login พิเศษนะครับวันที่แปดนะครับก็คือวัน วันพรุ่งนี้นะครับนะก็ได้รับมันก็จะเป็นอุปกรณ์ตึกลอยฟ้าแบบเช่าสามวันแล้วก็ได้รับหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็วันที่เก้าก็เป็นเลมอนมอนเตอร์เช่าสามวันแล้วก็วันที่สิบก็เป็นไพ่ทารอดหมีนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ buff กันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเข้าไปประกาศนี่ไงเออใช่ แล้วก็เข้าไปเอ้า เอ้า อะไร มันไม่ใส่มาทีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันอันนี้มันใส่ มีปลาดาวกระจายนี่ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยไม่มีว่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า มันไม่มีเนาะ มันไม่เขียนไว้อะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมไปรีเกมมาใหม่อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ไปรีเกมมาเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่าเกมเขายังไม่อัปเดตให้เนาะ แม่งค้างอีก <laughs> อ่า นี่ไงมาแล้ว อืม โอเคครับเนาะ ฮะ Evo Queen Scarlet มันโผล่มาจากไหนวะ <laughs> มันยังจะโผล่มาอีก ก็ตัวละครทางด้าน Evo Aron นะ มันเหมือนมาเป็นแนวสายยกเลิกค่าผ่านทางนะครับเนาะ พอ skill ที่หนึ่งก็ยกเลิกค่าผ่านทางนะ ไอ้ skill นี้ก็ช่วยเรื่องค่าผ่านทางนะครับนะ อืม มันผมมองว่ามันน่าจะเป็นสายเชิงวิกมากกว่านะ เออ มันเป็นสายเชิงวิกมากกว่านะ มันขึ้นอยู่กับการจัดจี้ด้วยแหละนะ อันนี้ไง buff ของทางด้าน Evo Aron เนาะ อะไรรองเท้านินจาอะไรของมันอะเมื่อก่อสร้าง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน และทอยเต่าหนึ่งครั้งไม่ติดบวกทีละสิบห้านะครับนะ โอเค ก็คือเป็นทางด้าน buff อะไรวะ buff รองเท้านินจานั่นเองนะครับนะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เดี๋ยวก่อนจะไปกัน เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าลึกลับหน่อยสิ อ่ะ แค่นี้เองเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่อัตราการสุ่มเนาะ โอเคครับเนาะ แมวหลับโอกาสออกอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แมวง่วงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ แมวสนุกสนานอยู่ที่ ห้าสิบเก้า แล้วก็ S อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ Evo Aron นะครับนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับนะ ก็พูดง่ายๆคือล็อกนั่นเองเนาะ ล็อกทางด้านของ Evo เอ้ย ล็อกทางด้านของแมว แมวหลับนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนนะ อ่า โอเค มีแพ็คเล่นไลน์มาได้นะครับ แมวหนุกหนานเนาะ แมวหนุกหนาน โอ้ย ได้แมวง่วงมาว่ะ เฮ้ย มันล่อกูปะเนี่ย อ้าว แล้วก็ร้านค้าลึกลับนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้าบาทไหม ถ้ารวมภาษีแล้ว ไม่แน่ใจนะครับนะ ก็คือหนึ่งเหรียญ เอ่อ ได้ทางด้านแพ็คเศษมาสามชิ้นนะครับนะ เขาไม่ เขาไม่ ไม่มาแบบ ไม่มาแบบให้เลยว่ะ เออ อ๋อ แมวง่วง แมวหลับเนาะ มันล็อกแมวหลับ ผมลืมไปเนาะ เอ่อ เกมงวดนี้มันล็อก มันล็อกแมวหลับนะครับนะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ อย่าลืมไปตามหากันได้นะ อืม ถ้าเกิดใครจะทำก็หวังให้มันอันนั้นออกนะครับเนาะ ไอแมวหลับนะ อืม เพราะว่า อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ มันต้อง ถ้าคุณจะตามหา S ห้าชิ้นก็ต้องใช้แมวหลับถึงห้าชิ้นเลยนะ เอ้ย แมวหลับถึงสิบตัวเลยนะ ซึ่งผมว่ามองดูว่ามันก็ลุ้น มันก็มี มันก็มี มันก็ต้องหาเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอกาสออกตั้งไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> มีได้ดูดเพชรกันสนุกแน่ ผมบอกเลย ก็อันนี้เว้นนี้นะ มันแล้วแต่คนจะทำนะ ใครมีกำลังทรัพย์เหลือก็ทำก็ได้นะ สำหรับใครที่ว่าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก่อนก็ได้ เพราะว่า ตัวมันเนี่ยถามว่าโหดไหมมันก็โหดในระดับหนึ่งแต่ถามว่า จะมาแบบมาเป็นแบบ meta แบบมาเป็นแบบ top สิบอะไรแบบนี้ได้ผมมองว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นทีนะ มันมันต้องดูด้วยว่า มันต้องมันต้องดูด้วยว่ามันจะมี combo ที่มาคู่กับตัวนี้ไหมนะเอออันนี้ผมยังไม่รู้ทีนะ ตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งก็เป็นพวก ลากอนลากอนเนาะลากอนสวิตมีเมียนเอลโลนี่อะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าตัวพวกนี้มันโกงนะครับนะ ส่วนตัวมองว่าไอ้ตัวใหม่มาเนี่ยความสามารถเยอะก็จริงนะแต่มันเป็นความสามารถแนว แนวไงเหมือนรับการโจมตีมากกว่าเช่นยกเลิกค่าผ่านทางอะไรแบบนี้เนาะกับอ่า เออได้การ์ดยกเลิกค่าผ่านทางมาคือมันค่อนข้างเป็นแนวยกเลิกค่าผ่านทางนะครับเนาะ อาจจะมาเป็นแนวสายถึกๆหน่อยเนาะอะไรแบบนั้นนะ ผมก็เลยมองว่าอ่าไม่ได้มาเน้นโจมตีอะไรมากนะครับนะไม่ได้มี skill โจมตีเท่าไหร่เนาะ วิกก็วิกน่าจะไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นเนาะก็เลยมองว่าเออเป็นตัวระดับกลางๆไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับนะ เออแล้วแต่คนนะครับเนาะถ้าเกิดใครที่ว่าปิดมาแล้วแล้วก็ลองไปเล่นดูก็มาแชร์กันได้นะครับว่ามันดีไม่ดียังไงเนาะโอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเด้อราตรีสวัสดิ์ครับ